มาฟังข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เลยนะคะ5หนุ่มวง LYKN ค่ะล่าสุดนี้ก็ปลื้มออกอีเวนต์แรกของปีนะคะกับงานโออิชิชาคูซ่าค่ะลุ้นปล่อยเพลงใหม่ด้วยไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า อีเวนต์ล่าสุดนี้คือจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหน
เข้าดาวปลายปี
ใช่ก็ก่อนที่จะหยุดปีใหม่ไปครับผมใช่ก็บอกได้เลยว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนมาก ผมรู้สึกเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยเราแบ่งกันหลายชั้น บวกกับไม่ได้เจอกันนานครับผมก็สำหรับพวกเรานะครับอย่างแรงโน้มถ่วงเองก็อยากให้เรียกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือน cover single นะครับใช่เป็นแบบเวอร์ชันของพวกเราก็หวังว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเพลงที่เป็นเพลงของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้ก็ เรียกได้ว่าทั้งปีนี้คุณจะเห็นความพิเศษของ LYKN ทุกๆอย่างเลยครับผมหลายๆหลายบทบาทแล้วก็หลายๆก็อะไรอ่ะ กิจกรรมที่จะได้เห็นกันก็ฝากเราติดตามครับพอระยะเวลามันผ่านไปครับเราก็ไม่สามารถใช้คำว่าวงน้องใหม่ได้แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีวงน้องใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมสิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือแบบว่าพัฒนาตัวเองเรื่อยๆคอยแบบว่า ศึกษาทั้งในเรื่องของการในวงการบันเทิงเองหรือว่าการที่แบบว่าคอยมอบผลงานคอยมอบกิจกรรมต่างๆให้กับคนที่รักเราคนที่คอยติดตามเรามาตลอด
ไปกินหอยนางรมมาเรียบร้อยเลยไม่ก็ตอนแรกก็จริงๆจองตั๋วกลับแล้วครับว่าโอเคเราจะไปละแต่อยู่ดีก็ท้องเสียแบบเจ็บท้องก็เลยต้อง admit เข้าโรงพยาบาล
พิษว่าท้องเสียเฉยๆเนี่ย
อะไรนะครับ
อาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสีย
เป็นอาหารเป็นพิษแล้วก็5 ชั่วโมงต่อมาเป็นโรคกระเพาะต่อมาเพราะผมเป็นโรคกระเพาะด้วยซึ่งมันบวกกันเลยก็เลย มัน catch up ไม่ได้จริง
อันนี้มั่นใจเลยใช่ไหมว่าเป็นเพราะหอยนางรมมื้อนั้น
มั่นใจเลยไหม
มีหอยนางรมแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วย
ปีนี้ได้ลุ้นคอนเสิร์ตใหญ่ไหม
ลองลุ้นดู
เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาหรือเปล่านะเมื่อกี้ที่แยมมา
ไปแอบลุ้นแอบลุ้น
ถ้าบอกก็ไม่ลุ้นนะสิ
แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ก็จะปีไหนแล้วล่ะ
เฮ้ย
ก็ปีหน้าไง
ปีหน้า
แต่ก็รอติดตามครับเวลาผ่านไปไวมากทุกคนเชื่อเถอะแบบก็ตอนนี้ก็ถ้าให้แนะนำก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมทีละเล็กทีละน้อยจะได้มีตังค์ตอนที่เราปล่อยบัตรคอนเย้
เขาบอกว่าให้รอลุ้นกันนะว่าปีนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
ใช่บรรดาหนุ่มๆของเรานะคะก็มีศิลปินนะคะก็อย่างเช่นวิลเลี่ยมเลโก้นะคะตุ้ยแล้วก็ฮงแล้วก็นัทนะคะบอกเลยว่าหนุ่มๆทั้ง5คนน่ารักมากๆเลย
น่ารักมากนะ